ลองคิดดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดในอนาคตเข้าไปมองเห็นเป็น 3 มิติได้ เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนของเราเป็นลักษณะ 3D ได้ล่ะ แล้วสามารถที่จะสร้างตัวตนเหนือที่จะจินตนาการเลย และสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าเกิดขึ้นแน่ๆ เทรนด์ในอนาคตของนักการตลาดเนี่ยก็จะเริ่มใช้อินฟลูเอนเซอร์อาจจะมีจำนวนที่ลดทอนรองลงมานะครับถ้าอัตราส่วนเมื่อเทียบกับ KOL นั่นหมายถึงว่าเฮ้ยแต่ก่อนอะเวลาเรามีภาพภาพหนึ่งในดิจิทัลใช่ไหมฮะคนอื่นละก๊อปเราไปได้ แต่ถ้าเกิดว่าภาพนี้นะครับมีการเข้ารหัสบางอย่าง ที่รู้ว่าเฮ้ยภาพนี้มันมีแค่หนึ่งเดียวนะในโลกดิจิทัล อันนี้แหละคือโมเดลของ NFT เทคโนโลยีโควิด -19 พฤติกรรมของผู้บริโภคที่มีความเปลี่ยนแปลงไป สิ่งเหล่านี้ฮะจะเป็นสิ่งที่คอยมาขับเคลื่อนเทรนด์หรือค่านิยมที่จะเกิดขึ้นในปี 2022 เรามาฟังมุมมองเหล่านี้ในเทรนด์ 2022 ว่ามีอะไรจะเกิดขึ้นบ้าง ในมุมมองของ Digimusketeers กันครับ ตัว DeFi เนี่ยก็คือย่อมาจาก Decentralized Finance ใช่ไหมฮะ ก็คือระบบนะครับการเงินที่ไม่คล้ายๆกับระบบธนาคาร แต่เป็นระบบการเงินนะครับดิจิทัลที่ไม่ต้องมีตัวกลางเข้ามาพัวพันและเป็นระบบที่เชื่อถือได้และมีความเสถียรและมั่นคง ไม่ผูกติดกับคนใดคนหนึ่ง ทุกคนสามารถที่จะเข้ามาช่วยกันตรวจสอบระบบนี้ได้ แน่นอนค่าธรรมเนียมที่เราจ่ายไปมันเริ่มลดลง อาจจะคุณแน่นอนคุณอาจจะได้ดอกเบี้ยที่มากขึ้น ผู้กู้อาจจะได้ดอกเบี้ยกู้ผลในราคาที่ต่ำลง ยังมีอีกก็คือจะเป็น Decentralized Exchange ก็คือระบบที่ไร้ตัวกลางนะครับที่คอยแลกเปลี่ยนเงินตราไม่ว่าจะเป็นสกุลเงินดิจิทัลสกุลเงินคริปโตอะไรต่างๆ นั่นเองครับ สรุปนะครับตัว Decentralized คือระบบนะครับที่ไร้ตัวกลาง แล้วก็มีความมั่นคงในเสถียรภาพสูงนะครับตัวเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยผมมองว่าอย่างนี้ฮะผมมองว่าอนาคตเนี่ยจะนำระบบเหล่านี้เข้าไปต่อยอด ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบสินทรัพย์ดิจิทัลหรืออะไรก็แล้วแต่ ยังไงเราก็ต้องเจอแน่นอนครับในอนาคตสำหรับตัว Decentralized นี้ครับ KOL เนี่ยย่อมาจาก Key Opinion Leader หรือคนที่มีอิทธิพลในเชิงความคิดหรือในเชิงต่างๆ กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ผมเปรียบเทียบอย่างนี้ฮะ Influencer อาจจะเปรียบเทียบสมมุติว่าเป็นดาราสักคนหนึ่ง แน่นอนดาราคนติดตามเยอะมากในวงกว้างเป็นแบบ mass แต่ถ้าเป็น KOL ผมบอกว่าเอ๊ะเราไม่ได้เป็นดารา แต่เราเป็น KOL ในอุตสาหกรรมยานยนต์ละกัน นั่นหมายว่าเราเป็นผู้เชี่ยวชาญ เรารู้จักรถทุกยี่ห้อ เรารู้จักเครื่องยนต์กลไก สำนักแต่งเทคโนโลยีรถยนต์ต่างๆ อันเนี้ยผมมองว่าเราเป็น KOL นะทางด้านรถยนต์ คนที่มาติดตามเรานะครับที่ชื่นชอบทางด้านรถยนต์เหมือนเราเนี่ย เขาก็ย่อมคล้อยตามเราคิดว่ามันน่าเชื่อถือนะเทรนด์ในอนาคตของนักการตลาดเนี่ยก็จะเริ่มใช้อินฟลูเอนเซอร์นะครับหรืออาจจะเป็นเซเลบริตี้ก็ยังใช้อยู่นะแต่อาจจะมีจำนวนที่ลดทอนรองลงมานะครับถ้าอัตราส่วนเมื่อเทียบกับ KOL อย่างโปรไฟล์ใน Facebook ของเรานะฮะ ตัวตนในโลกออนไลน์ของเราที่เราคอยอัพ status อยู่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นใน Facebook ใน IG ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวของเราเป็นอวตารของเราคนนึงแหละที่อยู่ในโลกออนไลน์ ลองคิดดูว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดในอนาคตมันเป็นอวตารที่เราสามารถที่จะเข้าไปมองเห็นเป็น 3 มิติได้ เข้าไปพูดคุยกับเพื่อนของเราเป็นลักษณะ 3D ได้ล่ะ ถ้าเกิดคุณสามารถสร้างความโด่งดังของคุณในโลก Metaverse ได้ด้วย กับตัวอวตารของคุณล่ะ เหนือที่จะจินตนาการเลย และสิ่งเหล่านี้ผมมองว่าเกิดขึ้นแน่ๆ อย่างเช่นร้านค้าละกันนะฮะ บางร้านเองในต่างประเทศเริ่มทำโลกเสมือนในร้านร้านนั้นนะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะอาจจะใส่แว่น VR หรือ AR ต่างๆนะครับเข้าไปช้อปปิ้งในโลกเสมือน สามารถกดสั่งซื้อนะครับในร้านในช็อปของเขาได้นะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยถูกใจไหนสินค้าก็ส่งมาในหน้าบ้าน อีกอันนึงที่ผมคิดว่าผมชอบมากๆเลยนะครับ ที่เป็นนำไอเดีย Metaverse มาใช้ธุรกิจที่โดนผลกระทบกับโควิดหนักๆอ่ะคือธุรกิจอะไรฮะก็คืออีเวนต์เฮ้ยถ้างั้นเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องจัดในลักษณะออฟไลน์ก็ได้ เราทำเป็น shelf นะครับที่ให้ ลูกค้าของเราสวมแว่น VR ทำระบบสักอย่างหนึ่ง something ขึ้นมาสักอย่างหนึ่งเพื่อให้เขาเข้ามานั่งฟังอีเวนต์หรือเข้าร่วมอีเวนต์ในลักษณะของออนไลน์ได้เป็นโลกเสมือนได้ แต่ก่อนเวลาเรามีอีเวนต์เราต้องหาสปอนเซอร์ถูกต้องไหมฮะสปอนเซอร์เหล่านี้เราก็ไปจำลองมาสิแทนที่เราจะทำเป็นอีเวนต์ในห้องก็แคบๆคิดให้มันใหญ่ขึ้น เราทำอีเวนท์ที่เป็นลักษณะอาจจะเป็น exhibition hall ของเราขึ้นมาเลย ให้คนนั่งฟังเบื่อๆแทนที่จะลุกไปเข้าน้ำลุกไปดู บูธรอบๆอีเวนต์ก็ได้ และเราพร้อมหรือยังที่จะเปลี่ยนถ่ายจากแบบปัจจุบันเนี่ยกลับไปเข้าสู่ยุค Metaverse ที่กำลังจะเข้ามาในอนาคตครับ NFT เนี่ยย่อมาจาก Non-Fungible Token ผมอยากให้เราลองคิดถึงภาพภาพหนึ่งละกัน ไม่ว่าจะเป็นงานของนักเขียนชื่อดังก้องโลกนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะมีอยู่ชิ้นชิ้นเดียวถูกต้องไหมฮะ แล้วถ้าเกิดเราสามารถจำลองงานศิลปะเหล่านี้ มาอยู่ในยุคดิจิทัลได้ละ แต่ถ้าเกิดว่าภาพนี้นะครับมีการเข้ารหัสบางอย่าง ที่รู้ว่าเฮ้ยภาพนี้มันมีแค่หนึ่งเดียวนะ ในโลกดิจิทัล และเป็นภาพที่มีมูลค่านะ มี asset นะ แบบนี้เริ่มมีคุณค่ามากขึ้นใช่ไหมฮะ อันนี้แหละคือโมเดลของ NFT สมมติว่างานศิลปะถูกจำลองขึ้น คนที่ผลิตตัว NFT เจ้าของที่ผลิตออกมาขายในล็อตแรกนำ character หรืองานเหล่านั้นไปต่อยอดใน โมเดลธุรกิจอื่นๆมีคนมาซื้อไปแล้ว แล้วผมบอกว่าเอ้ยผมสามารถที่จะเอานำตัวละครเหล่านี้เนี่ยนะครับพัฒนาต่อไม่ว่าจะอาจจะเป็นสร้างเกม สร้างหนัง หรือสร้างอะไรก็แล้วแต่ และคนที่ซื้อตัวละครของผมไปเนี่ยก็อาจจะได้มีสิทธิ์ใช้ตัวละครเหล่านั้นเข้ามาในเกม หรือตัวละครเหล่านั้นเข้ามาในหนัง ไม่มีใครมีสิทธิ์ มีแต่คุณคนเดียวที่มีสิทธิ์แบบนี้ค่ามูลค่านะครับของตัว asset ของตัว NFT นั้นๆ ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นเพิ่มมากขึ้น ในส่วนของการทำการตลาดผ่านทาง NFT เองเนี่ยในส่วนของบริษัท Digimusketeers เอง แล้วก็มีประสบการณ์นะฮะในการที่เคยช่วยลูกค้านะครับไม่ว่าจะผ่านทาง Twitter เพิ่มยอดคน follow นะครับหรือแม้กระทั่งผ่านคนดึงคนเข้าไปใน Discord เพื่อขายผลงานศิลปะนั้นๆ ให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าได้รับ feedback ที่ดีมากๆเลยครับ แพลตฟอร์มเดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะใช้คำว่า user generated content user นะครับหรือผู้ใช้งานต่างๆ เป็นคนสร้างคอนเทนต์เข้าไปในแพลตฟอร์มต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไม่ว่าจะเป็น IG นะครับเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งเนี่ยคือที่ท่านมองในขาแพลตฟอร์มนะครับก็ต้องควบคุมนะครับตัวคอนเทนต์ให้เรียกว่าให้มีความเหมาะสมแล้วกัน ไม่ได้มีในส่วนของ User ที่ใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนบอกแล้วว่าเป็นคนสร้างหรือเป็นคน generate content เข้าไป นี่แหละครับคือเทรนด์ปี 2022 ผ่านมุมมองของบริษัท Digimusketeers มาติดตามแง่มุมทางการตลาด การต่อยอดธุรกิจให้ประสบความสำเร็จกับพวกเรากันครับ